โอ้ตอนแรกก็กะจะแบบเอาหมดอะไรแต่ไม่ไหววะโดน
พิมพ์ใน YouTube เลยน้องโหลดสอนโหลดฮอน64 บิต
ผมสมัครอะไรแล้วพี่จะหาตัวโหลดไม่ได้อะ
มันอยู่ใน Discord มันอะน้องต้องเข้า Discord มัน
อย่าไปโหลดเล่นเยอะนะเว้ยระวังโดนพี่หวันกลืนกินนะเว้ยน้อง
ผมเข้าจิตมันแล้วพี่จะหามันไม่
แหมใครมันบอกว่าจะโหลดไปเล่นด้วยวะ
กูโหลดแล้วกูโหลดแล้วแต่กู
คำว่าดาวน์โหลดอะลองหาดูดิน้อง
กูขี้เกียจไปเล่น5 ตากูเล่นไปตาเดียวเอง กูเล่นฮอนมันงงๆว่ะถ้าเล่น L กูสู้ตายนะเว้ย L กูเล่นโหดนะเว้ยแต่เล่นฮอนแปลก
ๆ L มันเค็ม
อะไรครับกูเล่นตั้งแต่ซีซั่น4อะคาตาลีน่าปาดาบอะกู love สุดละคาตาลีน่า รู้จักปาเจคาตาลีน่า ยาสึโอะอย่างเงี้ยสมัยก่อนที่มันยังไม่เป็นกระจองลมอะ
ที่รัก
เฮ้ยใครที่รัก
เข้าบ้าน
ใครมาเรียกที่รักอ่ะ
แม่เรียกครับ
ฮะ
เล่นจุดไหนพี่
แม่กูเรียก
คิว
กับแม่
เป็นแบบกัน
55ฮะ
ไอปลา
ก็ปลาก็นั่นไง
ไม่ใช่
85
ไหนเนี่ยอยู่ตรงไหน โอ้ ไม่เคยมีแล้วเวลาแม่จะเข้าไปดูปลาแม่เข้าไง เฮ้ย
ฮะ
เข้าไปดูปลาเข้าไง
เข้าแบบไหนก็ได้
ครับว่าไงครับ
โหกูไม่เป็น
ดูเฟซก็ได้
เข้าในเฟซเหรอ
ก็ได้
เอาไม่ใช่เข้าดูยังไงอ่ะ
ได้ครับ
ดูได้ ไม่ว่ากันแม่เดี๋ยวหนู stream อยู่
อะไรดีครับ
คิวเปอร์เผลอแล้วเจอกันอ่ะ
สีแดง
อะไรครับ
สีแดง
ใช่หรอเหมาะผมเหมาะสีแดงเหรอ
ใช่มันตกไป
เหมาะค่ะเหมาะ
อ่านคอมเมนต์
แล้วมันมีให้ลองก่อนไหมเขาให้ตัดใจเลย
ขวาล่าง
เคยไหม
ไม่เห็นฮะ ตรงไหน
เขาจะให้วัดที่ปากอ่ะให้วัดที่ฟัน
ไม่เห็นมีใครเขียนเลยเลย
อันใช่ปะเขาจะแผงอ่ะมาทาหรอกเอาทีนี้นะ บอกเขาขอดูสีสิเขาจะมีให้ดูนะ
มีคนเขียนอะไรป่ะ
จะใส่สีเขียวนะ
แม่งโคตร
ทำไมอ่ะ
ไปอาบน้ำนอนไปแม่ไป
เข้าใจไงกูแม่งเขาอยากระบายว่ะแต่ว่ามึงไม่ยอมมาฟังกูระบาย
ก็หนู stream อยู่
กูอยากฟังให้มึงระบายแม่งกูโคตรเครียดเลย
เขา
ไม่กล้าโทรมาเพราะอะไร
เพิ่งจะมาดัดครับเพราะว่า มันไม่ perfect มันมี2 3 4แบบ มันเอียงนิดหน่อยอ่ะมันรู้สึกไม่ perfect
แล้วโกก็อยู่
ดัดด้วยเหรอ
คนเรา
ลงไหลพี่บวกพี่
อ่ะ
ฮะ
ก็ดูแล
เดี๋ยวลงอีกสักพักตี 2 ตี 3 stream อยู่ ฮัลโหลไอพี่หวังทำฟันได้เหรอ
เพิ่งจะทำนัดหมอไว้กลางเดือนนี้
เออแต่ผมมองว่าฟันธรรมชาติดีสุดนะมีเสน่ห์กว่า
เย้
พี่อย่าไปดัดเลย
ติดคำว่า perfect อะไร
มันไม่มีอะไรที่ perfect จริงหรอกเว้ย
เป็นเวหล่อสละ
อ้าวกูพูดจริง ไม่มีอะไร perfect หรอก
เขาจับมือหน่อยคำพูดมึงใช้ได้ป่ะ
นี่ไงแม่กูมาจับมือเอาแม่ถูกไหมไม่มีอะไร perfect
ฮะ
ฮะ
ทุกอย่างแม่งก็มีร่วงโรย
อะไรวะ
ถ้าถอนฟันไปนะเพราะตอนก่อนจะดัดต้องถอนด้านข้างสองซี่ปึ๊บนะ
เอาดิ
เสร็จแล้วก็ทรมานด้วยแดกข้าวก็ไม่ได้พอเวลาเขาไขน็อตทีนั้นล้าวถึงสมอง
แม่บอกพี่หว่างบอกมันไม่มีฟันคุดแม่
ฮะ
บอกมันไม่มีฟันคุด
ต่อให้ไม่มีฟันคุดอ่ะเขาก็ต้องถอนไว้ยึด เพื่ออย่างนั้นเองจะดัดฟันเข้าไปแล้วเอาพื้นที่ส่วนไหน เอาพื้นที่ส่วนไหนใส่ฟัน คุณหมอก็ต้องถอนฟันอยู่แล้วโดยธรรมชาติแล้วงั้นมึงดัดคือ จะให้เขาใส่ฟันอย่างเดียวถ้ามึงไม่ถอน ตอนให้เรียนไม่เรียนกันนะ
ทำไมว่าเห็น
มึงจะดัดฟันแล้วมึงไม่ถอนพื้นที่ข้างในฟันจะเข้าได้ไหมคิว
เรียบร้อย
จริงไหมกูถามเนี่ย กูดัดฟันมาก่อนเนี่ยถามเด้ ตอนนั้นกูก็เคยเป็นเหมือนกันแต่
กูว่ายาวอ่ะ
พอกูดัดปุ๊บนะ
กูว่าน่าจะยาว
มึงโดนเจ๊แชมเทศนะกูบอกเลย
ไม่ใช่
เดี๋ยว
บอกมันต้องถอนอยู่แล้ว
เออ
เนี่ยกู
แม่กูจะไปอยู่ในมันเฮดมึงรู้ไหมเนี่ยมันขอพี่บอล
แล้วไอ้บอลมันไม่เอากูแล้ว มันพูดแล้วมันก็ทำไม่ได้วันนั้นกูถามอีกรอบนึงแม่ง พลิกลิ้นเหมือนพลิกกระดาษเลย บอกอะไรไม่เคยพูดตอนนั้นมันเคยพูดอยู่กูบอกเออไม่เป็นไร กูไม่ไปแล้วตอนนี้มาเรียกกูกูก็ไม่ไป มึงเรียกไอ้บอลมาเคลียร์กูเด้ กูไม่รู้ครั้งนั้นพี่บอลเคยชวนแม่ใช่ไหมคิวจำได้ไหม
คิดไม่ได้
เสร็จแล้ววัน
แม่หนูโทร
ทำเป็นปักเก่งบอกไม่เป็นไร วันพระไม่ได้มีหนเดียวไอ้บอล
ไอ้บอลอะ
ทีเองเข้าไม่ว่าที
เอาพี่บอลไงบางบอลไงมันในนี่มันบอกว่าตอนแรกมันบอกว่าเดี๋ยวให้แม่เข้าไดมอนด์เฮดแม่กูแบบต่อคอมมาอะไรอย่างดิบดีเลยสักพักแม่กูไม่ได้เล่นเข้าไดมอนด์เฮดปุ๊บโดนขายฝันแม่กูแม่กูยกคอมแม่เอามาตั้งเลย <laughs> โดนขายฝัน
อยู่ดีๆเขาก็เปลี่ยนใจเว้ยอะไรวะตอนนั้นเขา
บอกแม่กูเล่นอะไรไม่เป็น
เขาดูถูกกูเกินไปแล้วไอ้บอล เขาไม่รู้จักกูจริงนะ มึงเมื่อก่อนมึงเกิดมามึงเป็นเลยไหมกูมั่นใจกูเก่งกว่าบอลแน่นอน ไม่ว่าคำพูดคำจาคารมกูมากมายก่ายกอง
คนที่ไม่ คนที่คิวไม่เคยหันมามองไอ้ปีเตอร์ <laughs> ปีเตอร์เป็นอะไรนะ
แล้วคนไหนจะเข้าไดมอนด์เฮดนะ เพื่อนมึงอะคนไหนจะไปเข้าไดมอนด์เฮดไอ้พลอยใช่ไหมเดี๋ยวกูบอกไอ้บอล
ไอ้พลอย
อีโต้อะ
คนนี้อยากเข้า คนชื่อพลอยใช่ไหม
มีคนสั่งมา จาก 3,000
เขาบอกว่าอะไรนะ
เปลี่ยนมาเจให้เป็นอีโต้จะชอบ
กูฆ่าหมดอะ
ขาดห้า
เออกำลังไป
ไม่ต้องมาไม่ต้องมา
เอ้คิวรับลิงโร่อีกเปล่า
เลทเท่าไหร่
ล้านหนึ่ง
แล้วทำไมเขาไม่กล้ามาหา
หมอบอกพี่เลยว่าพี่ไม่ต้องหาอะไรเลยเพราะว่าฟันพี่มันมีอยู่แล้วอะ เพราะว่าเหมือนดัดให้มันเข้าทรงเฉยๆอะนึกภาพออกไหม
มันแล้วแต่ฟันนะพี่
มันแล้วแต่คน
มันแล้วแต่คนอ่ะ
ของพี่เขาบอกว่าฟันพี่มันไม่ได้แบบเหยินหรืออะไรมันอะไรวะ
เออแต่ผมมีอย่างหนึ่งที่จะบอกคือเท่าที่ผมรู้จักเพื่อนผมมาดัดฟันแล้วหน้าแม่งเปลี่ยนทุกคนเลยอันนี้สาระหน้าแม่งเปลี่ยน
ไม่ถ้าดัดฟันไม่เป็นไรดัดฟันยังพอใช้ได้ แต่ว่าถ้า
ใช่แต่หน้ามันเปลี่ยน
แต่ถ้าฟันไม่เกจริงอย่าดัด
เนี่ยผมจะไปดัดแม่ผมไม่ให้ดัดพี่หวังตอนแรกผมอยากดัด
ฟันเองไม่ได้เหยินจะดัดทำไมคิว
ฟันพี่สามซี่อะมันแค่เอียงนิดนึงไม่เข้าใจว่ามันไม่ตรงกันปะ
ไอ้ดูเน่ฟัน เองเกดาราจริงเขายังมีเกนิดหน่อย
อะไรผมก็ฟันเอียงผมจะไปดัดแม่ผมยังไม่ให้ดัดเลย
เอียงยังไงไหนเอียงถ้าเอียงแล้วไม่เหยินไอเนี้ยมันฟันเขี้ยวมีเสน่ห์มึงจะบ้าปะเนี่ย
เออ
ถ้ามึงดัดไปนะโกรธยันลูกบวชเลยอย่างเงี้ยถ้ามึงดัดให้ตรงเขี้ยวมึงหายไปเขี้ยวมึงเข้าไปข้างในมึงจะมีเสน่ห์ไหมกูถามเด้
สู้แม่เขาด้วย
มึงไปดูเดซีรีส์เกาหลีเนี่ยนะพระเอกเนี่ยนะฟันเกตลอดทุกเกือบทุกคนกูเห็นแต่ว่าหนึ่งฟันเขาไม่เหยินแต่ว่าฟันเขาเรียงกันไม่ตรงเกๆแบบว่ามีเขี้ยวอะไรอย่างนี้ มันเป็นสไตล์เว้ย
ฟันผมไม่ตรง
อย่างเงี้ยรู้ว่าหล่อแบบธรรมชาติไม่แบบดัดแปลงแต่ถ้ามึงเรียงตรงมาเลยเนี่ยแน่นอนศัลยกรรมมาก่อน
แต่ฟันผมไม่ตรง
หน้าบานๆอย่างเงี้ยคงไม่ใช่ฉีดหน้าเรียวไม่ใช่เพราะหน้าทรงยูใช่ไหมยูไม่ใช่หน้าทรงวีเอออย่างเงี้ยเราไม่ได้ทำวีเชฟเพราะว่าเราหน้าทรงยู
แต่มันมีเคสแบบนี้ใช่ไหมมี
อีกหน่อยเขาก็ฮิตหน้าทรงยูไปแม่งทุกคนหน้า
ใช่
หน้าแหลมเหมือนเอเลี่ยนกันหมดแล้ว
ฮะอะไรนะแม่
มึงหายากหน้าทรงยูอะหายากต้องแดกข้าวเหนียวเยอะกัน
อันนี้แม่หนูอันนี้แม่หนูไม่
พอเด็กแม่งเกิดมานะไอ้พวกตายอยากได้ป้อนแล้วข้าวเหนียวแม่งเลยเด็กแม่งพอโตมาหน้าเหลี่ยมเลย
โอ้โหสุด
ซีล่างหรือซีบนเนี่ยที่มันเกย์อะ
ภาพรวมมันนิดเดียวแม่เขาจะไปดัดฟัน
ดันเลยจ้านี่ต้องดันเลยค่ะไม่เป็น
กูเล่นเกมนะ
เออเอาดิ
อะไรมึงพูดกับใคร
แม่บอกมีตังค์ดัดเลยค่ะไม่เป็นไร
มึงเอาอะไรกับใคร
เปล่า
มึงยิ้มอะไร
นี่
แม่บอกเขา
มึงยิ้มอะไร
เปล่าก็แม่ก็คุยแม่เขาก็คุยอยู่ตรงนี้ไง
อยากไปล้างรถ
อะไรเคียว
เปล่าค่ะ
มีใครนินทา
ไม่มี
แล้วไปแล้วมึงยิ้มอะไร
แม่กูถามว่ากูยิ้มอะไรบอกใครนินทาเขาไว้เขาระแวงจัดเลยแม่กู
กูไม่ได้ระแวงกูไม่ได้ยินที่มึงพูดไง
เอามึงเอาหูฟังไปใส่
ไม่เอามึงก็พูดมึงก็เป็นล่ามดิกูเจ็บหูหูฟังมึงแพงเกินไปกูไม่ชอบมันไม่เข้ากับหูกู
อะไรนะแม่พูดใหม่แม่พูดใหม่แม่พูดใหม่
กูชอบทุกอย่าง20พอ
บ่อยไหม
พังเมื่อไหร่กูปาทิ้งเลยไม่ต้องเสียดาย ฟัง3-4 วันบอกดังข้างไม่ดังข้างก็ปาทิ้งซื้อใหม่
เขาตีหน่อยแม่ชวนเขาตีหน่อยแม่ชวนเขาตีหน่อยเลย
ใหม่ตลอดกล่องแม่โคตรไฮโซมึงดูกล่อง
ทำไม
นี่มึงดูกล่องทุกอย่างที่ของกูกูไม่อยากจะโชว์
มองตาแม่
กล่องเป็นอย่างนี้ กล่องเป็นอย่างนี้นะครับแล้วพังแล้วกูก็ซื้อใหม่ต้องเอารุ่นแบบนี้ด้วย
เอาละ
กูซื้อมาไม่รู้กี่กล่องยกโหลถ้ายกโหล180 ได้เข้าใจไหมถ้ายกโหลนี่ถูกไปอีก40ได้ฟรี2กล่อง
พี่หวัง พี่แม่หนูใส่แว่น LED ตี้อ่ะเข้าใจปะอะไรนะ
หนู ดูตาแม่ก็รู้ว่าจริง
จริงจริงเฮ้ยแม่แค่นี้แหละแม่ตีไปก่อนเลย เดี๋ยวก่อนแม่ไม่ให้ไปด้วย อะไรนะแม่แม่สวัสดีปีใหม่ค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับพี่ใหม่สวัสดีครับอย่างงี้
เฮ้ยเดี๋ยวตอนนี้มาไงอ่ะตอนนี้มาไงอ่ะ
อ๋อสวัสดีครับสวัสดีครับไง
อะไรนะแม่
ชื่อชื่ออย่าง
ชื่อหยาง
ชื่ออีหยาง ชื่อคิวครับแม่ชื่อคิวชื่อคิว
อุ้ยหมดโอนนะ
เอ้ยแม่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 แต่เขารอชื่อแม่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 
ไม่รอครับไม่รอไม่รอครับ
ลำบากลำบากอยู่เยอะ
เหมาะสมลูก
ใครจะไปรอ
ยังไม่ได้เหมาะสมกับกูเลยนะเหมาะสมกับแม่เฮีย
ไอ้เฮียเจมส์คดีพลิกกูว่าแล้ว
เออ
พี่คิวมาเติมอันนี้หน่อยป้ายรถเมล์หน่อยพี่คิวป้ายรถเมล์เร็วด่วนๆเลยป้ายรถเมล์เวทมากระถึงเต็มเลย
ว่าน่าได้เปลี่ยน
โอเค
แม่ไปตีไปหนูอายคน
เร็วเร็วขึ้นมาขึ้นมา ไม่เป็นไรคุณผมแม่คุณก็ชอบเข้าสังคมเหมือนกันนะเนี่ยเหมือนแม่ผมเลย
พี่ไปดู
แม่คุณชอบเข้าสังคม
อยู่สองคนนะอยู่สองคน
เออพี่กำลังไปเติมพี่
ไปแม่ไปตีไปแม่ไปตีไป
ไปให้
ลูกขานั่นมันแค่ acting ของแม่เล็กๆน้อย
เอ้ยชอบครับแม่อย่างนี้เลยครับ เหมือนแม่ผมเลยอยู่ด้วยกันได้ครับ อย่างนี้อยู่ด้วยกันได้ครับ อย่างนี้ชอบเลยครับ ชอบเลยอย่างนี้ ช่วยปีเตอร์ดิลงดิลงดิลงดิวางห้าลงดิ
แม่เขาเตรียมวางแล้วแม่
โจ๊กกันกูโจ๊กโจ๊กโอ้โหโจ๊กไม่กันเลยวะ ใจมันลอยหายไป ใจมันลอยหายไปอ่ะ
คนนะพี่พี่นมเล่นปะเอาคนครบแล้วเรียวลงแล้วโอ้ เอาคนขาดเหมือนเดิมพี่หนึ่งคน
เฮ้ยพี่เบลจะเอาผมแน่เออ ช่วยไปดูหน่อย เฮ้ยนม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 อย่าแทรกอย่าแทรกกู กูตายโอ้โหเฮีย
MJ บวก8เฮีย
เชื่อไหม
ร้อย เวทมันคือเวท
ไม่ใส่ชุด
มันไม่มีใครชุบเดอะบอสคิวเลยวะ อ้าวไม่มีใครดึงเดอะบอสคิวเลยวะ อ้าวไม่มีใครชุบเดอะบอสคิวเลยปล่อยกูนอนนานจังเลยคนดูไอ้เหี้ย บันเทิงละ โอ้ผมไม่น่าชุบแม่งเลย โอ้โหบันเทิง โอ้โหกูนอนอย่างนานเลย มันชุบกูละ ไอ้มิกไปชุบไปซ้ายมือไป ชุบไปรูดิชุบไปรูดิ
แล้วคนครบ
ชุบไปรูดิเออมึงชุบข้างล่างสิมึงชุบข้างล่างเออชุบไป ใจมันลอยหายไปใจมันลอยหายไปไอ้มิกโดดลงมามิกฟังพี่โดดลงมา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  เออเล่นโซนเดียวกัน บันเทิงละ โอ้โหไหลจัดโอ้ย ไอ้เหี้ยนมขี้กูอีกแล้ว บันเทิงละไอ้เหี้ยนมตาย ทำไมมันชอบมาแทรกกูอย่างนี้วะ เดี๋ยวบอสลูกเทวดาตายอีกแล้วไอ้เหี้ย
พูดง่ายๆไม่ได้เหรอวะ
ไอ้เหี้ยโอ้โดนเหี้ยอะไรก็ไม่รู้ต้องเปิดเพลงก่อน
นี่